สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังฟังรายการ Podcast
ไม่วะ
เออ
มาดิครับ
เราเปลี่ยนนะแบบว่าปกติพูดทุกคนพูดคนเดียวพอ เดี๋ยวเบื่อเดี๋ยวเบื่อ ก็เจอกับพวกเรา Semi Production เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ใน EP นี้เป็น EP ที่ 8 เราจะมาพูดถึงเรื่องของการ
ติดศูนย์ติดรอ
ติดศูนย์ติดรอนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่ที่เคยผ่านการเรียนมัธยมหรือว่ามหาลัยมาเนี่ย ก็จะต้องเคยผ่านการติดรอหรือว่าติดไอบ้างนะครับผม
ติดไอคือ
ติดไอคืออะไร
ติดไอคือ incomplete ก็คือการประเมินผลยังไม่สมบูรณ์
อ่า
ก็เหมือนกับการติดรอในมัธยม แต่ว่าในมหาลัยเขาจะเรียกว่าติดไอนะครับ
คือเปลี่ยนเป็นคำพูดนั่นแหละ
นั่นแหละ
ให้มันดูดีขึ้น
ดูดีขึ้นดูดีขึ้น
แค่นั้นแหละ
แล้วทุกคนเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงจะต้องมีติดรอ
งานไม่ส่ง
ไม่มันเพื่ออะไร
เพื่อทำให้ส่ง
งานไม่ส่งอ่ะรู้อยู่แล้ว
เอองานไม่ส่งอะรู้อยู่แล้ว
เพื่อให้ส่งให้ครบไง งงกันหมด
<laughs> กูตันเลย <laughs> ติดรอไปเพื่ออะไร
เพื่อให้มึงส่งงาน
เห็นไหม เห็นไหมเขาเรียกว่าเข้าใจ
พูดจริงๆมันก็ถูกนะถ้าเกิดจะมันก็ทำให้เด็กอยากส่งงานมากขึ้น
คือถ้าในความคิ
ไม่อยากเว้ยมันต้องส่ง
มันต้องส่งอะเออ
มันต้องส่ง
ดกูอ่ะคือติดรอมันก็เกิดจากการที่เราไม่ส่งงานถูกปะ
อืม
เรามีติดรออ่ะสำหรับกูอ่ะแม่งย่อมาจากว่ารอรับผิดชอบเว้ย
เออกำลังจะพูดเลยเออ
อืม
แบบว่าครูให้รอก็เพื่อว่าอาจจะฝึกความรับผิดชอบของเราให้แบบเรารับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองได้ก่อเอาไว้อะไรประมาณเนี้ย
อืม อืม
ก็เป็นการปลูกฝังด้วยนะ
อืมอืมอืม
จริงๆก็เป็นการปลูกฝังรูปแบบหนึ่งแต่วันเนี้ยที่จะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของการติดรอก็เป็นของออม
ใช่
อีกแล้ว
เพราะว่าที่กูติดรอเนี่ยคือมันไม่ใช่ความผิดกูไง
อืม
มันกลับกลายเป็นความผิดของคุณครู
อืมอืมอืม
อืมอืมอืม
ซึ่งต้องบอกก่อนนะว่ากูไม่ได้ต้องการที่จะโจมตีคุณครูหรือด่าคุณครูอะไรนะมันแค่เป็นเรื่องที่กูเจอมาเออแล้วมันไม่ใช่ความผิดกูแต่ว่ากูเสือกต้องมานั่งลำบากลำบนแก้รอเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ย
มันแปลก
อืม
ๆอืม
เออซึ่งในชีวิตกูเนี่ยเคยติดรอมาแค่2ครั้งเป็นตอนม.ต้นกับม.ปลายตอนม.ต้นเนี่ยเป็นติดศูนย์
อืมอืม
อืม
โหติดศูนย์เลยเหรอ
สุดเลยอ่ะ
เออแต่ตอนม.ปลายเป็นติดรอเออซึ่งมันรวมทั้งหมดอ่ะมัน7วิชาเว้ยทั้ง2ครั้งอ่ะแต่เป็นความผิดกูแค่2วิชาเว้ยมึงคิดดูดิ
อืม อืมอืม
7จาก 2อ่ะ
แสดงว่ามัน ก็คือมีความผิดพลาดเยอะอยู่เหมือนกัน
เออที่ไม่ใช่กูเองนะ
อืม
มันย้อนไปตอนม.ต้นแล้วกันตอนม.1 มันเป็น สอบกลางภาคของเทอม2ตอนนั้นอาม่ากูเสียพอดี
อืม
แล้วกูว่าตัดสินใจที่จะบวชให้อาม่าใช่ป่ะ
อืม
ซึ่งวันที่จะต้องบวชอ่ะแม่งเสือกตรงกับวันสอบ
อ่า
กูเลยจำเป็นที่ต้องลาสอบซึ่งวันที่ลาสอบไปมันมีสอบ2วิชาคือภาษาไทยกับคณิต
อืม
ซึ่งแน่นอนมันก็เป็นหน้าที่ของครูคุมสอบที่ต้องเก็บข้อสอบไว้ให้กูเพื่อที่กู
ให้มึงทำ
จะได้มีข้อสอบสอบอ่ะ
อืมใช่เพราะเราขอเลื่อนสอบก็ต้องไปสอบวันอื่น
ใช่คราวนี้พอกูจัดการเรื่องบวชเสร็จใช่ป่ะแล้วกลับมาก็ครูก็เรียกไปให้กูไปสอบ พอไปถึงปุ๊บครูประจำชั้นกูเรียกไปไม่ใช่ครูคุมสอบแหละครูคุมสอบไม่มีหน้าที่แหละ
อืม
พอกูไปถึงครูประจำชั้นปุ๊บครูประจำชั้นกูก็ให้ชี้ข้อสอบมา
อืม
อืม
แล้วก็บอกเอากลับไปทำเลย
กลับไปทำที่บ้าน
กลับไปทำที่บ้านอะนะ
ใช่กูงงมากเลยทำไมไม่ให้กูนั่งทำที่นี่วะ
เออปกติต้องนั่งทำที่โรงเรียนว่าการทุจริตไม่ใช่เหรอ
กู ใช่ไม่งั้น ใช่
อืม
กูงงกูช่างแม่งอ่ะเพราะกูทุจริตได้กูอยากเอากลับไปทำได้อ่ะ
อืม
กูก็เอากลับมาใช่ป่ะแล้วกูก็เช็คชีตเปิดมาชิบหายไม่มีกระดาษคำถาม
ฮะ
มีแต่กระดาษคำตอบ ซึ่งกระดาษคำตอบมันก็จะมีมันจะรวมเลยมันไม่เหมือนของที่เราของม.ปลายมันจะเหมือน
ที่แบบค่อยๆแจกทีละวิชาป่ะ
ไม่ใช่มันกระดาษคำตอบมันจะมีเป็นข้อกาเสร็จแล้วมันก็จะรวมเป็นข้อเขียนไว้ให้เลย
อืม
ซึ่งเท่าที่กูทำได้คือทำแต่ข้อเขียนได้แต่ข้อกากูทำไม่ได้เพราะไม่มีกระดาษคำถาม
อืม
อืม
เออ
ไอ้พวกข้อเขียนอ่ะกูก็เลยให้เพื่อนเก่งๆมาช่วยทำ
อ่าอ่าอ่า
ไม่แล้วทำไมมึงไม่เช็คข้อสอบตั้งแต่เขาให้มึงอะ
ก็กูไม่รู้ไงกูก็คิดว่ามันต้องครบอยู่แล้วอ่ะเขาให้กูมานึกออกป่ะ
อ๋อคิดว่าเขาต้องตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้ว
เออ
เออสุดท้ายกูพอกูทำข้อเขียนเสร็จปุ๊บกูก็ไปทักท้วงกับคุณครูประจำชั้นกูว่าครูครับที่ครูให้มามันไม่มีกระดาษคำถาม
ข้อสอบมันไม่ครบ
อืม
เออครูบอกเดี๋ยวจัดการให้ เสร็จแล้วครูเขาก็บอกกูว่า เธอลงไปคุยกับครูคุมสอบคนนั้นสิเขาบอกเขาไม่อยากไปคุยเพราะเขาไม่ถูกกัน
อ้าว
เอ้า
จริงกูว่าอันนี้แม่งไม่ถูกต้องว่ะ
ใช่สุดท้ายกูว่ากูว่าไปกูก็ลงไปหาครูคุมสอบก็ไปคุยกับเขาเขาบอกว่าเขาให้ไปหมดแล้วเขาไม่มีแล้ว
เออ
เออ
อืม
เออกูอ้าวเหี้ยทำไงอ่ะกูก็ขึ้นมาหาครูประจำชั้นอีกทีนึงแล้วก็บอกเขาว่าเออลงไปถามมาแล้วเขาบอกเขาไม่มีแล้วครูประจำชั้นเขาก็แบบงงๆว่าเชี่ยทำไงดีวะเขาก็เลยไปถามครูประจำวิชาให้ทั้งสองวิชาเลย
อืม อืม อืม
แม่งไม่มีทั้งสองวิชานะทั้งคณิตภาษาไทยอ่ะเขาไปถามทั้งคู่มาให้ไม่มี
เอ้าจริงๆเขาเป็นคนออกข้อสอบเขาก็ต้องอย่างน้อยต้องมีไฟล์
เขาก็ต้องมีไฟล์เหลือ
ใช่
document อะไรอย่าง
ไว้
ใช่
นี้อยู่นะ
แล้วครูแม่งก็มาบอกกูว่าเออพยายามหาแล้วแม่งไม่มีจริงแล้วหลังจากนั้นอ่ะแม่งก็เงียบไปเลยเรื่องแม่งเงียบไปเลย
อืม
อืม
สุดท้ายผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งเว้ยครูประจำวิชาทั้งสองคนอ่ะมันก็ถึงคาบเขาแหละวนมาคาบเขาเขาก็มาทวงกูใช่ป่ะแล้วเขาก็
อืม
อืม
โมโหใส่กูว่าเอ้ยทำไมยังไม่เอามาส่งอีกมันนานแล้วครูประจำชั้นอยู่ดีแม่งเดินเข้าห้องมา
อืม
แล้วแม่งก็มาดุกูเฉยเลยเว้ย ว่าทำไมยังไม่รีบส่งอีกนี่มันนานแล้วเนี่ยแล้วเขาจะทำคะแนนยังไงกูผิดอะไรอ่ะ
ถ้าส่วนตัวกูว่ามันก็ต้องเบลมครูนะว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้อ่ะ
ใช่
อ่า
ใช่กูก็งงมากตอนจังหวะนั้นคือกูแบบโมโหเหี้ยๆแบบจะเดินเอาข้อสอบไปปาใส่หน้าเขาอะเพราะกูโมโหมากอะ แต่กูยังระงับทันอ่ะ <laughs> กูยังระงับทันที่ไม่ทำอ่ะเออสุดท้ายกูว่าเอาข้อสอบไปส่งครูทั้งสองคนแบบที่ทำไปแค่ข้อเขียน
อารมณ์ร้อนเชียร์ อืม
สรุปสุดท้ายคะแนนออกมาคณิตกูได้40เต็ม100ภาษาไทยได้30เต็ม100
โอ้คือคะแนนแม่งไม่ถึงเกณฑ์เกรดเลยนี่หว่า
ใช่มันเลยติดศูนย์ไง
อืม
เออ คราวนี้กูว่าไปแก้ศูนย์ปกติใช่ไหมวิชาภาษาไทยแม่งเสือกเป็นวิชาที่ปวดหัวที่สุดเพราะแม่งให้ทำ PowerPoint Present แล้วไฟล์ PowerPoint มึงต้องไปเอาลงแผ่นเพื่อมาส่งอีกอะแล้วแน่นอนยุคนี้แม่งไม่ใช้แผ่นแล้วอะแม่งหาแผ่นยากมากอะ
อืม
อ่า
เออแม่งวุ่นวายเป็นอาทิตย์เลยว่ากูจะแก้ศูนย์อันนั้นเสร็จ
อืม
นี่แหละ
อืม
เรื่องม.1 ที่กูติดศูนย์มา
คือครูเขาก็ไม่น่าทำงานนั้นมันคืออย่างน้อยเขามีติดรอให้เรารับผิดชอบทำไมครูถึงไม่รับผิดชอบเรื่องแบบนี้ล่ะ
ใช่ มาเรื่องที่สองไหมตอนมปลายตอนมห้าเป็นกลางภาคกูติดรอสามตัว
อืม
วันประกาศคะแนนเขาประกาศในเว็บใช่ไหม
อืม
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อ่ะกูเข้าไปดูกูว่ามั่นใจสุดๆเพราะว่าก่อนปิดเทอมอ่ะกูก็
เคลียร์งานหมดแล้วแหละ
เคลียร์หมดแล้วนั่งเคลียร์นั่ง list
อ่าอ่าอ่า
หมดแล้ว
คือกลุ่มเราอ่ะเวลาเคลียร์งานอ่ะ
คือลิสต์
คือ
คือไล่ด้วยกันเลยเว้ย
วิชา
ไล่ด้วยกัน
ใช่พร้อม
เออแล้วทำด้วย
ใช่ใช่
กันเลยทำด้วยกันส่งด้วยกันเลยแม่งเสือกมีแดงมาสามตัว
กันใช่
รอเรือมาเลยสามตัว
<laughs>
<laughs> กูว่าอ้าวเฮียกูส่งหมดแล้วอะไรวะกูแบบกูทำอะไรไม่ได้สุดท้าย
อืม
อ่าอ่า
ก็ต้องรอวันที่
ขอให้แก้
เขา เรียกไปแก้ใช่ไหม
เดี๋ยวนะกูถามหน่อยได้ไหมว่าวิชาอะไร
มี สังคมอังกฤษแล้วก็แมท
กูบอกแล้ว
เห็นหน้าครูเลย
อ่ะวันถึงมาถึงวันที่ต้องไปแก้รอกูว่าไปจ่ายตังค่าซ่อมรอเท่าไหร่วะวิชา10
อืม อืม
บาทป่ะ
เป็นค่าธรรมเนียมการแก้วิชาละ 10 บาท
อืมอืมอืม
เออ
อืม
กูเสียไป30กูก็เลยตัดสินใจไปเอาวิชาที่ง่ายที่สุดก่อนคือสังคมแม่งติดแบบ what the fuck อะเพราะกูติดรองานกลุ่มซึ่งงานกลุ่ม
อ๋อซึ่งกลุ่มก็อยู่กับอยู่ด้วยกันหมด
อยู่ด้วยกันหมดสามคน
เออ
อีกสองคนไม่ติดแต่กูติดเอางงไหม
อืม
งง
ในกลุ่มสองคนผ่านแต่กูติดกูก็เดินไปบอกเขาว่าผมส่งแล้วงานกลุ่มเนี่ยผมอยู่กับสองคนนี้เขาก็อ๋อโอเคแก้รอแก้เป็นคะแนนให้
อ่าก็
เสร็จละ
อ่า
อาจจะเป็นที่เขาผิดพลาดแบบดูคะแนนผิดอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่า
อันนี้ยังพอเข้าใจได้เดี๋ยวคุณเจนต่อไป
เออ
<laughs> โอ้ยภาษาอังกฤษนะเดินไปหาครูภาษาอังกฤษติดสมุดติดรอตัวสมุด
สมุดจดงาน
ใช่ใช่กูก็บอกเขาว่าผมส่งสมุดไปแล้วเขาบอกว่าเธอส่งแล้วชัวร์ใช่ไหมไปลองเช็คในกองห้องเธอ
อืม
เขาก็ชี้ไปนี่กองห้องเธออยู่ห้อง7กูก็เดินไปที่กองกูก็หาสมุดตัวเองปึ๊บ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 เจอคือถ้ากูไม่เจอเนี่ยแปลว่าเป็นความผิดกู
อ่าใช่ใช่
แต่กูเจอเนี่ย
เป็นความผิด
เขาไง
<laughs>
กูก็หยิบขึ้นมาปุ๊บไม่มีรอยตรวจ
อืม
ของกูเลยไม่ทั้งเล่มเลยนะไม่มีรอยตรวจเลยนะกูลองหยิบของคนอื่นในกองมาดูมีรอยตรวจครบ
อืม อันเนี้ยกูว่าถ้ากูมองในมุมของครูแบบ positive หน่อยนะก็คือคุณครูอ่ะเขาก็จะต้องตรวจงานเด็กเยอะใช่ป่ะเออห้องหนึ่งก็50-60คนอะไรเงี้ย
เยอะ อืม
คือเขาก็อาจจะมีแบบมีพลาดกันบ้างแบบตรวจเยอะๆแล้วมันก็แบบเขาอาจจะแบบแอบเบอร์อะไรเงี้ยสลับ
วางสลับกองอะไรเงี้ย
ใช่
กองเออนู่นนี่นั่น
กูว่านี่ครับเอาให้นี่อยู่ในกองเลย เขาอ๋อโอเคเขาตรวจอ๋อเธอจดงานตามหลังไงมันเลยสลับแล้วฉันก็งง
อืม อ๋อ
กูว่าไอ้กู ไม่ตรวจละ อะไรวะกูว่าจดมาครบอ่ะไม่ตรวจให้หมดล่ะสลับนิดหน่อยเองอะไรเงี้ยกูโมโหไปนิดนึง
อืมอืม
เขาว่าแก้คะแนนให้เรียบร้อยครั้นี้แหละวิชาตัวปัญหา
ตัวปัญหาของจริง
mathematics
อืม
ไอ้วิชานี้มันเป็น
เรียกว่า popular
มีครูสองคนมันเป็นครูไทยกับครูฝรั่งถูกไหม
ก็คือเรียนคณิตเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละ
ใช่ใช่
คุณเหตุการณ์อะไรคุณเหตุการณ์อะไร
กูก็เลยไปติดต่อครูฝรั่งก่อนเพราะครูฝรั่งเขาอยู่ตึกมัธยมปลายแต่ครูไทยเนี่ยเขาอยู่ตึกมัธยมต้น
อืม
คือมันห่างมันคนละตึกอะ
อืม อ่าใช่ใช่
ลองนึกภาพมันคือคนละตึกแบบห่างไกลกันเลยล่ะกูเลยไปคุยติดต่อกับครูฝรั่งก่อนเพราะกูอยู่ตึกมปลายอยู่แล้ว
อืม
เขาบอกว่าให้ไปคุยกับครูไทยเพราะครูไทยมีใบคะแนน
อืม
กูต้องเดินไปตึกมต้น
อืม
เดินขึ้นมาที่ห้องเขาโอ้โหแถวยาวเฟ้ยยาวออกมานอกห้องอ่ะกูไปต่อแถวครึ่งชั่วโมงกว่าจะถึงคิวกู
กูบอกแล้ว popular
<laughs> กูก็บอกเขาเขาบอกว่าอ๋อเธอติดช่องนี้ใช่ไหมไอช่องเนี้ยมันเป็นช่องชีตที่ต้องส่งกับครูฝรั่งซึ่งคะแนนอยู่กับครูฝรั่ง กูก็ ต้องเดินย้อนไปหาครูฝรั่งที่ตึกมปลายกูบอกเขาว่านี่ครับผมติดชีตอันนี้นี่นี่เขาก็นี่คะแนนของเธอคือนี่จดใส่ Post-it มาให้กูเลยอ่ะกูว่าหยิบ Post-it อันนี้ที่ครูฝรั่งให้
มาครูไทย
มาหาครูไทยที่ต้องต่อแถวอีก20นาที
อ่า
50 นาทีแล้วนะไม่ใช่วิชาเนี้ย
ต่อแถวปุ๊บถึงคิวกูกูว่าให้ใบ Post-it เข้าไปครูก็เอา Post-it มาเช็คเช็คเช็คคะแนนมันผิดนี่อันนี้มันของช่องอื่น
อ้าว
ครูไทยก็เขียนใส่ Post-it ให้เลยว่าช่องนี้นะช่องนี้นะเพื่อ
อืม
ไม่ให้การสื่อสารมันไม่ผิดพลาด
ไม่ให้
อืม
อ่ะเขาเขียนมาให้ปุ๊บเดินย้อนมาที่
ให้ครูฝรั่งเดินย้อนไปอีก
ครูฝรั่งเขาก็โอเคแล้วเขาก็จดคะแนนใส่ Post-it เหมือนเดิมกูว่าโอเคมั่นใจแล้วมันต้องถูกแล้วแหละ
อ่าเพราะมันขนาดนี้ละ
มันขนาดนี้แล้วมันต้องถูกแล้วเดินมาหาครูมอต้นต่อแถวอีก10นาที
อืม
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งแล้ว
ก็ยื่นให้เขาไป คะแนนมันผิดช่องนะเธอ กูทำไงได้เนี่ยกูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เออ
กูทำอะไรไม่ได้มึงเขียนขนาดนั้นแล้วอะแล้วกูงงมากโทรศัพท์ไม่ใช้คุยกันวะ แล้วใบคะแนนเนี่ยมึงเป็นคนจดทำไมไม่เอาใบคะแนนจากครูฝรั่งไว้กับมึงเลยอะ
เออ
มึงได้เช็คเองได้นึกออกปะสรุปครูแม่งก็บอกว่าเธออย่าไปบอกใครแล้วกันเอาจดอันนี้คะแนนอันนี้ไปแหละไม่ต้องบอกใครนะ
อืม
ก็คือให้กูผ่านแบบงงๆอะ
ก็คือเขาก็อาจจะไม่อยากวุ่นวายแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่
เออ
ไง
เพราะกูว่าชั่วโมงนึงแล้วอ่ะ
เดินหลายรอบแล้วเออ
ถามว่าอันนี้ถูกไหมก็ไม่ถูกนะ
อืม
แต่
สุดท้ายกูก็ไปหาครูวิชาการ คือครูวิชาการคนนี้สนิทกับกูอยู่แล้วไงสนิทกับกลุ่มพวกเราอยู่แล้วอ่ะ
อืม อ่า
อ่า
กูก็แวะไปหาเขาหน่อยเพราะว่าไหนๆมาโรงเรียนแหละแวะมาหาเขาหน่อยมาคุยเล่นอะไรอย่างนี้แล้วเขาก็ถามว่าแก้รอบนี้เป็นไงกูเลยบอกเขาว่าโอ้จริงผมไม่ติดเลยผมมาแก้เนี่ยเขาแค่เขาทำผิดพลาดแล้วเขาก็เขียนคะแนนให้กูก็บอกเขาตรงๆใช่ป่ะกูครูเขาขอชื่อครูเลย3
อืม อืม อืม
คน
โอ้โห
กูก็บอกเขาไปตรงๆว่าครู3 คนนี้ครับแล้วเขาบอกว่า งั้นเอาเงินคืนไหมเดี๋ยวเซ็นเอาเงินคืนให้สุดท้ายกูก็ไปเอาเงินคืน30 บาท
อืม
แต่ในความรู้สึกกูอยากได้ค่าเสียหายกูมากกว่านี้ที่มากกว่า30 บาทอ่ะเพราะว่าค่าเดินทางกูไปกลับก็140แหละ
อืม
ค่าเสียเวลาอีกอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่ได้เบลมหรอกแต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่
ไม่ได้ต้องการด่าครูนะ
ใช่แต่
แต่มันก็แปลกจริงๆอ่ะ
มัน คือแค่ออมรู้สึกว่ามันเป็นการติดรอที่ไม่ใช่ความผิดของเรา
มันไม่ยุติธรรมต่อกูอ่ะ
เออ ก็เป็นประมาณนี้เนาะคือจริงๆเราสามคนอีกสามคนก็เคยติดรอนะ
อืม
แต่แค่มันก็แบบ อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของ สิ่งที่เราก่อขึ้นเอง
มันไม่ได้ติดแปลกเนี่ยมันติดถูกจริง
หลงละเลงไปหน่อย เอออันนั้นเราก็แก้ไปตามระเบียบนะเพราะว่าอันนั้นของเราไม่ได้ผิดพลาดอะไรแต่วันนี้เป็นความผิดครู
ๆอืม
จริงๆก็ไปคุยกับเขาให้ดีแหละเพราะเหมือนกูก็ค่อยๆคุยกับเขา
อืม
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 อย่าไปใช้อารมณ์กับเขาอะไรอย่างนี้
อืมประมาณนี้เนาะเอ้ยแล้วเราอยากรู้เหมือนกันนะว่าติดรอของทุกคนอ่ะมีแบบ
แปลกๆไหมเออ
มีแปลกๆอะไรแบบนี้ไหมเออ
หรือต้องไปทำอะไรแปลกๆไหม
ลองคอมเมนต์กันเข้ามาลองคอมเมนต์กันเข้ามาแล้วแบบ
ทำอะไรแปลกๆกูนึกถึงอาจารย์คนหนึ่งเลย
ไหน
มาแชร์เลยมาเลย
สักหน่อยสักหน่อย
ไม่เขาเล่าให้ฟังไงที่ว่า ถ้าติดรอเขาให้เด็กไปยืนคุยกับ รูปปั้น <laughs> นึกออกปะ
อ๋อคือ
เออเออ
โรงเรียนเราเนี่ยจะมีรูปปั้นนักบุญเป็นโรงเรียน
โรงเรียนคริสโรงเรียนคริส
เป็นโรงเรียนคริสต์เออ
คริสต์จะมีรูปปั้นนักบุญ ถ้าเกิดว่าติดรอจะให้ไปยืนคุยกับรูปปั้น
รูปปั้นเออ
ซึ่งรูปปั้นนั้นมันมีทางพูดได้แน่
แล้วเด็กคนนั้นก็ยืนคุยจริงๆนะไปถามว่ากินข้าวยังเป็นยังไงบ้างครับ เชี่ย
ก็ ลองส่งกันเข้ามานะเรื่องติดรอของแต่ละคนแล้วก็อีกคำถามหนึ่งที่เราอยากถามทุกคนกลับไปในความคิดของทุกคนก็คือทำไมเราถึงต้องติดรอ
ๆทำไมต้องมีคำว่ารอมาด้วย
เพราะว่าทุกคนได้ฟังเหตุผลเราตอนต้นไปแล้วของอย่างของกูอย่างเงี้ย
อืม
ก็ประมาณนี้นะครับผมฝากช่องทางหน่อย
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังถึงตรงนี้นะครับ ก็เราก็อยากฝากช่องทางต่างๆ ก็คือ Spotify Apple Podcast Castbox Anchor Google Podcast นะครับผม แล้วก็อีก2ช่องทางที่จะตามที่หลังพร้อมกับซับนะครับ ก็คือ Facebook กับ YouTube นะครับผม แล้วก็ฝาก Instagram นะครับ semi_production ครับ
ครับผมข้อเสนอแนะ feedback คอมเมนต์เข้ามาได้เลยแชร์เรื่องราวของคุณได้นะครับในคอมเมนต์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สำหรับใน EP นี้ขอบคุณที่ฟังกันมานะครับผมเจอกัน EP หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย